สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับกับโปรแนะนำนั่นก็คือคอร์สเรียนพิเศษของพี่นันนั่นเองนะครับก็สำหรับน้องๆที่หลายคนที่ request มาก็คือพี่ครับขอภาษาอังกฤษใหม่ตั้งแต่ต้นได้ไหมครับถ้างั้นพี่ก็จัดให้เลย จัดให้เต็มๆไปเลยครับกับ สาม คอร์สสำหรับน้องๆที่แบบว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็อยากจะให้พี่แบบว่าทำคอร์สสรุปภาษาอังกฤษให้นะครับในเวลาที่แบบสั้นๆ กระชับง่าย ๆ สามารถเรียนจบแล้วสามารถต่อยอดได้ง่าย แล้วก็สามารถลุยโจทย์ได้เลยนะครับพี่ก็จัดให้แล้วนะครับ กับคอร์สภาษาอังกฤษรวมมิตรของเรา นั่นก็คือมีทั้ง grammar vocab แล้วก็ conver นะครับ โดยที่ grammar เนี่ยสามชั่วโมง vocab สองชั่วโมง conver อีก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ รวมเป็น หก ชั่วโมงนั่นเอง แต่ตอนที่พี่อัดจริงพี่อัดได้ หก ชั่วโมง สี่สิบ นาทีละสิ เพราะนั้น สี่สิบ นาทีนี้พี่ก็ให้น้องฟรีไปเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น ข้อนี้ก็คือน้องดูได้ตั้งแต่น้องมต้นน้องมปลายเลยนะครับ ก็คือสรุปเนื้อหาง่ายกระชับง่าย แล้วก็เข้าใจง่ายเน้นเข้าใจมากกว่านะ ประมาณนั้นโอเคอ่ะคอร์ส grammar มีอะไรบ้าง grammar เนี่ยก็เอาหัวข้อตามนี้เลยครับ ก็คือจะเป็นแบบ basic ตั้งแต่ต้นเลยนะ ก็คือเป็นเอ่อตั้งแต่ part of speech noun pronoun pronoun อ่า noun pronoun article นะครับ relative pronoun ตัวนี้ดอกจันครับออกเยอะนะครับ verb non finite verb adjective adverb prepo conjunction แล้วก็เรื่อง tense นั่นเองนะครับ ก็ได้เรียนทั้งหมดแน่นอนนะครับ ก็คือสามารถเรียนแล้วก็เข้าใจง่าย แล้วก็สามารถต่อยอดได้อย่างง่ายได้นะครับ ประมาณนั้นโอเคนะ ภายในเวลา สาม ชั่วโมงนี้น้องสามารถจบเนื้อหาได้อย่างรวดเร็วพี่เป็นอะไรที่แบบ Amazing มากนะ ก็คือน้องไม่ควรพลาดเลยนะครับ ประมาณนั้นอ่ะโปรแนะนำของเราก็คือคอร์สอังกฤษรวมมิตร สาม บทนะครับ ก็รหัสคอร์ส อี ศูนย์ สาม นะครับ ประมาณนั้นก็ราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเอง ซึ่งบอกเลยว่าถูกมากนะครับ ประมาณนั้นโอเคอ่ะน้องๆสามารถสั่งได้เลยนะครับโอเคอ่ะมาเรามีอะไรบ้างเราก็จะมี grammar นะครับสามชั่วโมง ยี่สิบ นาที vocab เป็นไงปกสวยงามไหม vocab สองชั่วโมง ยี่สิบ นาทีครับ แล้วก็ conver ตรงนี้อีก หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะครับอ่าเทคนิคในการฝึกภาษาอังกฤษนะครับสำหรับน้องที่ไม่เก่งอังกฤษพี่จะบอกเทคนิคให้ว่าทำยังไง ถ้าเราไม่เก่งอังกฤษเราจะมีโอกาสทำคะแนนอังกฤษได้คะแนนเยอะไหมแบบ หกสิบ ขึ้น เจ็ดสิบ ขึ้นพี่บอกมีครับ นั่นก็คือน้องต้องอ่านให้ถูกทาง การที่น้องจะอ่านถูกทางได้ก็คือน้องจะต้องเอาข้อสอบจริงเนี่ยมาฝึกทำเยอะๆ การที่จะน้องจะทำข้อสอบจริงได้เยอะๆ ก็คือน้องจะต้องรีบจบ grammar ไวๆนั่นเองโอเคนะ ซึ่งปกติคอร์สที่เรียนภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ก็คือคอร์ส grammar เนี่ยใช้เวลานานมาก สามสิบ ชั่วโมงบ้าง หกสิบ ชั่วโมงบ้าง เก้าสิบ ชั่วโมงบ้าง ซึ่งเนี่ยแหละพี่สรุปให้เหลือ สาม ชั่วโมง แล้วก็คือโยนโจทย์จริงให้น้องทำเลยนะครับ ก็คือน้องจะได้ฝึกประสบการณ์จากการทำข้อสอบจริงโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยน้องที่ไม่เก่งอังกฤษก็คือใช้เทคนิคของพี่ครับ ก็คือรีบจบเนื้อหาให้เร็วแล้วก็ลุยโจทย์เลยโอเค น้องๆที่แบบว่าสั่งคอร์สนี้ไปแล้วดูเนื้อหาจบแล้วนะครับ ให้น้องทักพี่ไหมครับ พี่จะแนะนำ channel สำหรับเป็นเฉลยตะลุยข้อสอบภาษาอังกฤษ เก้า วิชาสามัญให้น้องครับ ก็คือน้องสามารถดูได้ฟรีเช่นกันนะ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะค่อนข้างยาวนิดนึงประมาณนั้น ก็แน่นอนก็เลยต้องให้น้องรีบจบ grammar นั้นไง ประมาณนั้น คอร์สของเราแน่นอนว่าคอร์สของพี่จะเป็นคอร์สที่แบบว่าสอนเน้นๆเนื้อหาเนื้อหาไม่ยืดยาวนะครับตามสไตล์ของพี่นันนะ สนใจก็สามารถสั่งทาง inbox ได้เลยนะครับ ประมาณนั้น อืม แล้วพี่จะส่งคอร์สให้น้องยังไงสำหรับน้องสั่งแล้วใช่ไหมพี่จะส่งให้ผ่านทาง E-book ครับน้องอาจจะงง E-book คืออะไร E-book ก็คือจะเป็นคล้ายๆแบบ พี ดี เอฟ ไฟล์นะ โดยที่จะรวมเนื้อหาของตัวลิงก์คอร์สเรียนนั่นเอง ก็คือง่ายๆ น้องสามารถกดลิงก์น้องก็เรียนได้เลย เออ ง่ายอย่างนี้เลยประมาณนั้นนะครับ สามารถเรียนได้อย่างง่ายดายโอเค อ่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะให้เราลองดูภาพแบบสวยงามของหน้าปกนะ พี่ตั้งใจทำให้เรานะครับ บอกเลยว่าพี่ใช้เวลาทำตั้ง ห้า วันนะ ให้น้องๆเนี่ยแบบหาเวลาทำให้นะครับ อ่าเนี่ยก็คือปกสวยงาม แล้วก็คือพวกนี้สามารถกดเข้าลิงก์แล้วก็เรียนได้เลยนะครับ ประมาณนั้น โอเค อันนี้คือเป็นคอร์ส Vocab แล้วก็คอร์ส Conver นะ โอเค อ่ะ เป็นไง สะดวกสบายแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เรียนง่ายด้วย เข้าใจง่าย โอเค ดังนั้นสำหรับน้องที่สนใจนะครับ พี่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ ในราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเอง ก็ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยประมาณนั้น ก็จะเป็นสั่งทางลิงก์ใต้คลิปก็ได้ หรือว่าจะทัก inbox ก็ได้สำหรับน้องๆที่อยู่ในกลุ่มของพี่นะครับ ก็คือสามารถบอกรหัสเพื่อเอาส่วนลดได้ ก็คืออาจจะซื้อได้ถูกกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอเค วันนี้พี่ก็จะมีโปรแนะนำประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีโปรอะไรน่าสนใจใหม่พี่ก็จะมาลงคลิปให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจทุกคนนะครับ ก็อ่ะสามารถสั่งซื้อได้นะสำหรับน้องๆที่แบบว่ายังไม่มั่นใจก็สามารถดูตัวอย่างก่อนได้ครับ ก่อนตัดสินใจโอเคนะอ่ะถ้างั้นวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีจ้า